เบอร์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  โอ้หยุดร้องเลยแล้วโอ้
ไม่ฟันไม่ได้เหลือกับข้าวอะไรมาเลยใช่ไหม
ก็มีแต่ให้หมานั่นนะ
หมายถึงกับข้าวคน
ไม่เห็นนี่ ถ่ายวีดีโอแม่งก็ติดเคสหน่อย
ฮะ
ถ่ายวิดีโอก็ติดเคสหน่อยนึง
ติดเคสอะไร
เอาเคสโทรศัพท์นี่
ถ่ายใคร ไม่เคยถ่ายไง
อ้าวจังหวะร้องไห้ไม่ได้ถ่ายสักที เออรอบนี้เลยถ่ายซะหน่อย เออเด้งเด้งเด้ง นะแม่สำลักนะ จ้า
ยางอันนี้ถ้าไม่ได้ใช้ก็เอาไปทิ้งยางรถน่ะ
ไม่รู้ที่เขาไว้งี้เห็นไม่ได้บอกอะไรก็ไว้งี้แหละไป มี
อ๋อ
เพราะยังไง มีไว้แล้วมีไว้แล้วไม่ได้ใช้ก็ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีอะไร ของพวกนี้มันไม่เกะกะอะไรมากก็ไว้งั้น นะ เดี๋ยวค่อยไปด้วยกัน